ห้างหุ้นส่วนจำกัดงูเหล็ก ศูนย์ซ่อมและจำหน่ายเครื่องล้างท่อ เครื่องทะลวงท่อ เครื่องทำความสะอาด เครื่องแยงท่อ หลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นลิกิตเจเนอรัลแอนต้าลีเหมาะสำหรับผู้รับเหมา ร้านค้า โรงแรม ร้านอาหาร โรงอาหาร โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ โรงเรียน สถานศึกษาต่างๆ อพาร์ตเมนต์ โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ออฟฟิศ และผู้ที่สนใจทั่วไป นำเข้าจากต่างประเทศโดยตรง
เรายังมีบริการแก้ปัญหาท่ออุดตัน ท่อน้ำตัน ส้วมตัน โดยช่างผู้ชำนาญงานใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนำเข้าจากต่างประเทศโดยตรง ใช้งูเหล็กในการทะลวงท่อ ไม่ต้องทุบ ไม่ต้องรื้อ แก้ไม่ได้ไม่คิดเงิน รับประกันหลังการซ่อมนาน สามสิบ วัน กำจัดท่อตัน ส้วมตัน คืองานของเรา บริการรวดเร็วทันใจ เรามีสาขาคอยบริการท่านทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้าหก ห้า ศูนย์ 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 แปด สาม แปด หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์